สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ยามเช้าๆ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีโพดโพพี่น้อง คู่ใจเฒ่าแม่ ไปไสก็ไปนำกัน <laughs> มันกินหยังอะนะ มาดึงใบมะขามลงให้มันแหน่เฮ้ย แบะนี่ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย กักโตโควิด ฮะ เออ สิขึ้นไปอยู่ เจ้าเกลือและเป็ดน้อยนะ พาพี่น้องมาเบิ่งห้องน้ำ แล้วละได้พี่น้อง มื้อนี้ก็ก่อคอห่าน ก่อคอห่านแหละกะ ก่อคอห่านแหละกะ เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็ก่อคอห่าน เพราะว่าพื้นก็เทแล้วแหละ แล้วก็สิก่อคอห่านแล้วก็เฮ็ดประตูใส่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดประตูใส่ แล้วก็เทอัดฝาอันนี้ เทฝาอันนี้แล้วก็แล้วพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสุผู้สุคนเด้อ ที่เมตตาสงสารครอบครัวเฮาเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ห้องน้ำก็แล้ว ตู้เย็นก็ได้พี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสุผู้สุคนเด้อ ที่เมตตาสงสารครอบครัวเฮากับเฒ่าแม่เนาะ โควิดก็ระบาดพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พี่น้องทุกๆประเทศเด้อเนาะ สู้ไปนำกันพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ ไปเบิ่งเฒ่าแม่แย่แมงช้าง เด้อเฮ้ย กะแจในกะต่าหล่นนี่เด้อ แม่ต้าโทรมาว่าแม่ต้าสิมาหาหน่อไม้ แม่ต้าโทรมาว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาหน่อไม้ มีอยู่แม่ เฒ่าแม่แย่แมงขี้ไห้ แมงช้างพี่น้อง แมงช้าง โอ้ยมันคือบินกระดอแท้บ่ทันได้สวยกะ แมงช้าง บินวือๆอยู่ บ่ทันได้สวยก็ไปเบิดแหละ
โอ้ยจะผัดโกแท้นี่
พี่น้อง แมงช้าง
ไข่
ต้นตัวหนาเฮือนบ่มีบ่
สบายดีพี่น้อง แม่แม่งสร้างแต่เช้า
บ่แม่ ต้นตัวหนาเฮือนแม่เฒ่าบ่มีบ่
สิไปเบิ่งเดี๋ยวนี้
ไปถ่าอยู่พุ่นแหละเฮ้ย ไปถ่าอยู่หน้าเฮือนแม่เฒ่า
สบายดีพี่น้อง
เจ้ไปใส่เฮ้ย
เมื่อบันปัง
เมื่อหยัง
เมื่อยกเหล้าเขาของแนว
บ่ย่านโควิดบ่
ด้านออกนี่ใช่รถใช่เลยนะ
ผ้าปิดปาก ผ้าปิดปากเพิ่นเตรียมพร้อมเพิ่นว่า ตามเฒ่าแม่ไปก่อนพี่น้อง เพิ่นสิเอางัวเอาควายเข้าซะบ่
ประตูหัวเพื่อน ทุ่งครั้งงัวเขาได้ละไว้สองคืนสามคืนเลย แต่มือมันลงมาต่อยนี่
งัวหันใดบ่ได้ออกเลย
เมื่อคืนก็ไหลส้นกันสนั่นนะ
มันกำลังอันนั้นมันกำลังมาอยู่ใบมันหากะเหียน จะวิ่งกอไปเบิด
ที่โกไว้ในนี้
มันบ่ลายคือปีแล้วนี่ ปีแล้วนี่มันลายลีหลอ โอ้มันไปเบิด บ่ทันได้สวยเลยบินแหละ
จักยังไงแล้วเนาะ
เด้น่ะงาต่ำๆมันน่ะแม่
จับอยู่งาละหน่อยผัดบิน
บินมาจับเฮา เฮาทันได้เฮ็ดกินได้
กินหยัง
ปลาในตู้อะไรมาเอาจังสิเสร็จคันบ่นั่นก็สิเมื่อบ้านน้อยปัง ยอดเราแล้วสิออกไปเบิ่งประตูเลยคันประตูแล้วแล้วก็สิเอาประตูมา ลาเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี